Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ห้า อันดับตัวละคร gen เก่าที่ปัจจุบันเนี่ยยังเก่งมากๆใน Honkai Star Rail นะ ที่เกมนี้เนี่ยเปิดให้บริการมาประมาณ สอง ปีครึ่งแล้ว ซึ่งเอาจริงในใจคิดว่ามันนานกว่านั้นนะ แต่ก็ประมาณนี้ และตัวละครในเกมเนี่ยก็มีประมาณสัก เจ็ดสิบห้า ตัวได้ ซึ่งมันก็มีบางตัวที่เข้าเกมมาตั้งแต่เกมเปิดคือ patch หนึ่งจุด เอ็กซ์ ที่ยังคงเก่งคงโกงอยู่นั่นเองนะ ในความเข้าใจส่วนใหญ่เนี่ยว่าตัวละครเก่าๆเนี่ยก็จะถูกเหมือนกับว่าทับไปตามกาลเวลานะ ตัวละครใหม่ๆก็จะมาแทน แล้วก็จะหายหายไป แต่ว่าตัวละคร ห้า อันดับนี้เนี่ยมันยังอยู่ได้นะ และบางตัวเนี่ยยังเก่งมากๆอยู่ด้วย ซึ่งมาดูกันว่าจะมีตัวไหนบ้าง ซึ่งเราคัดมาเฉพาะตัว ห้า ดาว patch ขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งเท่านั้นนะ ก็คือการันตีว่าเก่าจริงนั่นเองนะฮะแต่ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ และสุดท้ายฝากผู้สนับสนุนใจดีของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ เติมเกมฮิตค่ายหมีได้ที่นี่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองพร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมสุดฮิตของ HoYoverse ทั้ง สาม เกมอย่าง Genshin Impact Honkai Star Rail และ zenlesszonezero กับ lakoi เติมเว็บบริการผ่อนได้ให้เงินคืนเพื่อนำมาใช้เป็นส่วนลดการเติมครั้งถัดไปด้วย เติม LINE แอด Richman Shop ได้เลยมีแอดมินรอตอบรอเติมไม่มีวันหยุด พร้อมมีโปร flash sale ด้วยเด้อ เติมเร็ววันนี้ที่ Richman Shop Number one เรื่องเติมเกม มาเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า กันเลยดีกว่านะนั่นคือ Silver Wolf นั่นเองนะเข้าเกมมาครั้งแรกใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง นะซึ่งต้องบอกว่าต้องให้ภาษีการ buff ด้วยนะใน patch สามจุดสี่ ที่ Silver Wolf เนี่ยก็ได้ buff มาดีมากๆ หลังจาก buff มาเนี่ยบอกเลยว่าเหมือนเป็นตัวใหม่เลยนะคนละภาพกับเวอร์ชั่นเก่าเลย ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ยอาจจะเล่นไม่ค่อยได้แล้วนะอาจจะไม่ติดอันดับตรงนี้นะ เพราะว่าสู้ตัวสี่ดาวอย่างเพล่ายังไม่ได้เลย <laughs> คือก่อนนั้นเนี่ย Silver Wolf มันแปะจุดอ่อนโดยการสุ่มเหมือนคิดดูดิโอ้โหทำได้ยังไงนะซึ่งโอเคช่วงตัวออกมาใหม่ๆผมจำได้ว่าเออมันก็ถือว่าดูดีในณขณะนั้นนะนะแต่พอมีหลายๆอย่างเข้ามาเช่นแบบตีทะลุจุดอ่อนบ้างใส่จุดอ่อนเพิ่มเป็นศัตรูบ้าง Silver Wolf นี่ดูแปลกมากคือดูอ่อนจริงๆอะนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเขาก็ปรับมาให้ Silver Wolf เนี่ยสามารถเพิ่มจุดอ่อนแบบบังคับเพิ่มได้ตามตัวละครที่เป็นตัวอันดับที่หนึ่งของทีมเรานั่นเองนะทำให้ตัว damage เราเนี่ยทำ damage ได้เต็มที่เพราะการแปะจุดอ่อนแบบของ Silver Wolf เนี่ยมันเรียกว่าการแปะจุดอ่อนแบบที่ลดต้านทานธาตุนั้นอะเพิ่มเข้าไปได้ด้วยนะและอีกอย่างหนึ่งที่ดีที่สุดเลยที่ Silver Wolf ได้ปรับมาคือการที่ถ้าไม่ตายเนี่ยลด defense ศัตรูแบบหมู่ได้ซึ่งก่อนหน้านี้ลดได้แค่ตัวเดียวนะลดเดี่ยวนะคอนเทนต์แรกๆในเกมก็ก็ยังได้มอนมันยังไม่ได้มีมาเยอะหลายตัวแต่หลังๆเนี่ยโอ้โหแทบไม่มีบอสตัวเดียวเลยนะบอสทุกตัวมีลูกหมด <laughs> ก็เลยเล่นไม่ได้เลยนะทีนี้ตอนนี้ Silver Wolf เนี่ยถือว่าเก่งมากๆเลยเล่นกับได้หลายตัวด้วยนะโดยเฉพาะพวกควอนตัมนะเช่นแบบคาร์โตไลท์อาร์เชอร์นะเซเบอร์แม้กระทั่งทีมดอทก็พอไปได้ทีมอาคารอนเนี่ยก็คือเล่นได้เลยนะเพราะปกติทีมอาคารอนจะชอบใช้เพล่าอยู่แล้วก็ใช้ Silver Wolf แทนได้เลยนั่นเองอันนี้คืออันดับที่ห้าของคลิปนี้นะฮะ อันดับที่สี่ครับไปกันต่อเป็นตัวที่เก่าที่สุดในคลิปนี้เพราะเข้าเกมมาตั้งแต่เกมเปิดเลย patch หนึ่งจุดศูนย์ นั่นคือโบรเนียนั่นเองนะเป็นตัวหลุด rate ด้วยนะโอ้โหคิดดูเพียงหนึ่งเดียวในคลิปนี้ที่ยังสามารถโลดแล่นใน meta ของเกมได้เพราะด้วยความเป็นตัวละครสายประสานด้วยแหละและความสามารถในการดึง turn แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับลบ debuff ให้เป้าหมายนะซึ่งตัวละครที่มีความสามารถแบบนี้เนี่ยก็ไม่มากนะมีแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองที่เป็นตัว limited และถ้าไม่ตายเนี่ยก็ buff แบบ buff ดีๆตามมาตรฐานนะ buff ทั้ง Attack และ Damage Critical ของทีมด้วย อีกสองตัวในเกมที่สามารถดึง turn ได้ก็ก็จะมีแค่ Sparkle และ Sunday นะซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีจุดเด่นต่างกันอย่าง Sparkle เนี่ยมันดึง turn ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะบางทีดึงขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้มาแบบตามหลังเราเลยอะจะไปเด่นด้านแต้ม skill แทน ตัวของ Sunday เนี่ยก็เหมือนโบรเนียอัปเกรดนิดหน่อยแต่สุดท้ายเนี่ยในในบางทีมที่ใช้ Sunday เช่นเวลาเล่นกับไพนอนเนี่ยก็สามารถใช้ Sunday และโบรเนียคู่กันไปได้เลยนะและ light cone ประจำตัวของโบรเนียเนี่ยที่แลกได้จากร้านค้าเนี่ยก็ถือว่าเป็น light cone ตัวหลุด rate อะนะที่ค่อนข้างดีมากด้วยเป็นตัวละครหลุด rate ที่ยกให้ดีพอๆกับตัว limited หลายตัวเลยเผลอๆดีกว่าด้วยซ้ำและใช้ได้หลากหลายทีมมากๆนะฮะทีม meta ปัจจุบันนี้เนี่ยโบรเนียก็อย่างที่พูดไปคือสามารถเอาไปเล่นกับไพนอนได้เลยนะในกรณีที่ไม่มีซันเดย์หรือเซริด้าเนี่ยสามารถใช้แก้ขัดได้หรือบางคนใส่สามภาษาไปเลยนะซันเดย์เซริด้าโบรเนียสามตัว oh my god และตัวละครเซตนี้เนี่ยเป็นเซตทีม meta ของไพนอนอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะไม่น่าเชื่อว่าตัวละครใน patch หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยจะสามารถเป็นตัว buff ที่เป็นหนึ่งในตัว buff ที่ดีที่สุดของตัวที่โกงที่สุดใน meta ปัจจุบันนะเพราะถือว่าดีมากๆนะที่ยังเล่นได้อยู่นี่แหละคืออันดับที่สี่ของเรานั่นเองนะฮะ ยังไม่จบอันดับที่สามก็คือ Huohuo นะครับผมตัวละครตัวนี้เนี่ยมาตั้งแต่ patch หนึ่งจุดห้า ตัวละคร gen เดียวกันส่วนใหญ่ tier ตกไปหมดแล้วแต่ Huohuo เนี่ยยังคงยืนอยู่ใน tier ที่สูงแทบจะที่สุดอยู่ เพราะ Huohuo เนี่ยเป็น part เฟื่องฟูที่เน้น heal แต่ว่าสามารถ buff ได้ด้วยนะเป็นตัวเฟื่องฟูได้ๆของเกมเลยแหละที่ที่มีการ buff ติดมาด้วยถ้าไม่ตายของ Huohuo ครับสามารถ buff attack สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ทั้งทีมเป็นเวลาสอง turn ซึ่งไม่น้อยเลยและฟื้นพลังงานให้กับทีมทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะและตัวละคร heal จริงจังของ Huohuo ที่ buff ได้แบบเนี้ยมันก็ยังมีไม่ได้มากขนาดนั้นนะทำให้ Huohuo เป็นหนึ่งในตัวละครที่อรรถประโยชน์เยอะมากอันดับต้นๆในเกมตอนนี้เลยก็ว่าได้นะคืออย่างทีม DoT ของแบบไฮซิเลนปัจจุบันเนี้ยยังใช้ Huohuo เป็นหนึ่งใน sup ที่ดีที่สุดได้อยู่เลยนะเพราะทั้งพลังงานให้ attack เปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นสิ่งที่ทีม DoT ต้องการมากๆนะแล้วก็ทีมอื่นก็ต้องการเช่นกันนะยกเว้นพวกที่มีเกรดถ้าไม่ตายแปลกๆที่มีการแบบ <laughs> อาคารอนอย่างเงี้ยมี mechanic การเก็บถ้าไม่ตายในแบบของตัวเองอะนะแบบน้องๆไฮยาซินช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะสำหรับ Huohuo นะก็เอาอันดับที่สามในคลิปนี้ไปเลยนะฮะ ทีนี้อันดับที่สองนะตัวนี้ก็คือมาตั้งแต่ patch เลขหนึ่งจริงๆก็คือ Ruan Mei นะฮะอีกหนึ่งตัวประสานสาย buff ที่ถึงจะเก่าก็ยังคงเก่งมากๆอยู่นะและเก่าจนกระทั่งตอนนี้เป็นตัวละครที่สามารถแลกฟรีได้ด้วยจากการใช้เทมที่มีชื่อว่าจิตสหายทองคำนะซึ่งทางเกมก็แจกไปแล้วหนึ่งรอบรอบที่สองจะแจกตอน patch สามจุดเจ็ดใครได้ตัว buff เก่งๆนี่ก็รอแลก Ruan Mei มาใช้ได้เลยซึ่งจุดเด่นของ Ruan Mei คือการ buff ประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อนนะทำให้ การโจมตีของฝ่ายเราเนี่ยลดหลอดเบรกศัตรูเนี่ยได้มากขึ้น ซึ่งก็ยังไม่มีตัวไหนทำอันนี้ได้เลยนะฮะส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยก็คือเวลาเรากดใช้เนี่ยแล้วเราทำการโจมตี มันจะมีรูปดอกไม้บนหัว ถ้ามันตัวนั้นเบรกอยู่แล้วมีดอกไม้บนหัวอยู่เนี่ยเหมือนมันจะล้มอีกรอบนึงแล้วก็ลุกขึ้นช้าลงทำให้กระทืบต่อได้ทันที แถมเกรดแดงของ Ruan Mei เนี่ยเพิ่มการทะลวงต้านทานทุกประเภทของฝ่ายเราเนี่ยอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะก็สังเกตว่าเป็นการ buff ที่มีเอกลักษณ์มากๆนะของ Ruan Mei แทบไม่มีตัวไหนซ้ำเลยนะแล้วก็ buff speed ได้อีกต่างหากเนี่ย ไม่เพียงแค่นั้น เมื่อตัวละครในทีมทำลายจุดอ่อนของศัตรู Ruan Mei เนี่ยจะมี break damage ที่ทำเสริมเพิ่มเติมกับเป้าหมายดังกล่าวด้วยนะครับ ซึ่งการปั้น Ruan Mei เนี่ยมันเป็นตัวละคร sup สาย break effect อยู่แล้วนะ ยิ่งปั้นค่าทำลายล้างเยอะ ก็จะยิ่ง buff damage ให้กับตัวละครในทีมได้แรงขึ้นด้วยนะฮะ ซึ่งก็ชัดเจนมากๆว่าเป็น support ทีมสายเบรกนั่นเอง เอาจริงเปิดมาเล่นทีมเบรกก็คือตรงเลย หรือเปิดมาเล่นทีมอื่นก็ได้นะ เพราะการที่ทำลายหลอดเบรกศัตรูเร็วขึ้นน่ะก็คือดีเสมอนะไอเดลอนเนี่ยก็ยังยังจะดีด้วย อี หนึ่ง อย่างเงี้ยทำให้ฝ่ายเราทั้งหมดเนี่ยสร้าง damage เพื่อเฉย defense เป้าหมายได้ ขณะที่ท่าไม้ตายทำงานอยู่ เป็นหนึ่งในไอเดลอนที่สามารถได้ฟรีอ่ะและคุ้มมากๆนะแล้วคือมันมีโหมดโหมดหนึ่งโหมด end game คือ Apocalyptic Shadow ที่เล่นกับการเบรกโดยตรง เพราะฉะนั้น Ruan Mei เนี่ยเวลาเอามาเล่นกับโหมดนี้เนี่ยก็คือหุ้นขึ้นอีกดีขึ้นอีกนะเอาไปเล่นกับตัวไหนก็ได้ที่ทำให้เขาแบบเบรกเร็วขึ้นมันก็เคลียร์ content นี้ได้ดีขึ้นเช่นกันนะฮะ และในอนาคตซึ่งดูแล้วมีทรงนะถ้าตัวละครสายเบรกอย่างเช่นอ่ะอย่างเช่นไฟฟลายได้ buff เพิ่มเติม เพราะว่าสายเบรกเนี่ยก็คือเหมือนโดนลืมไปนานเหมือนกันนะแบบแทบจะปีหนึ่งเต็มๆอ่ะแต่ถ้าสายเบรกกลับมาอย่างเงี้ย Ruan Mei เนี่ยก็มีแนวโน้มสูงมากว่าจะกลับมาด้วยเลยทันทีนะ เพราะฉะนั้นนี่แหละ อันดับที่สองในคลิปนี้และเดินทางมาถึงอันดับที่หนึ่งนะฮะตัวละครตัวนี้เนี่ยตอนนี้ทะยานขึ้น tier ศูนย์ไปแล้วนะแล้วก็ทีมที่ใช้ตัวนี้เนี่ยเล่นได้นะปัจจุบันใน content ปัจจุบันเลย นั่นก็คือ Kafka นั่นเอง เข้าเกมมาใน patch หนึ่งจุดสอง นะเป็นตัวละครที่ buff มาแล้วเนี่ยเก่งสุดในบรรดาตัวละครที่ได้ buff มาทั้งหมดเลยนะเพราะว่า Kafka เป็นตัวละครที่สำคัญที่สุดของทีม DoT หรือ Damage Over Time นั่นเอง ตั้งแต่อดีตยันปัจจุบันคือขาดไม่ได้เลย เพราะเขาสามารถในการดึง DoT ทุกประเภทได้นะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยการดึง DoT ก็อ่ะก็ทำได้แค่ตัวเดียวอยู่แล้วนะจาก skill ต่อสู้และท่าไม้ตายนะ แต่พอ buff มาปุ๊บกลายเป็นว่าไอตัวโจมตีติดตามที่ยิงปืนอ่ะดึงได้ด้วย oh my god แบบดึงหลายแหล่งสุดๆ ดึงไม่หยุดนะ แล้วคือไอ้ปืนอ่ะตอนแรกมีชาร์จเดียวนะ ปืนมีสองชาร์จ แล้วเวลากดท่าไม้ตายเนี่ยเติมชาร์จปืนได้อีก เวอร์สุดๆนะคือก Kafka แบบยิงปืนดึง DoT รัวมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย Kafka เนี่ยก็จะเป็นตัวละครในตำแหน่งที่อารมณ์ว่าทำ damage อ่ะเป็นตัว ดี พี เอส ของทีม DoT แต่หลังจากปรับความสามารถมาปุ๊บ Kafka กลายเป็นตัว sup ไปแทนเลย คือขอแค่ดึงบ่อยๆ ก็พอแล้วไม่ให้ของเพื่อนมันแรงและเราเน้นบ่อย และไม่เพียงแค่นั้นนะ Kafka ยังสามารถ buff เพื่อนได้อีกที่มันเพิ่มเติมขึ้นมา เพราะมี trace อันใหม่ที่เวลาเป้าหมายฝ่ายเราเนี่ยมีไอตัวอัตราการสร้างสถานะหรือ Effect Hit Rate มากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะได้ buff attack ขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งเพิ่มอย่างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเอาตัว DoT มารวมๆกันในตี้ Kafka เนี่ยก็คือ buff ทั้งทีมเลยนะ สุดท้ายท้ายสุดนะ buff มาทั้งหมดเนี่ยถ้าไม่มีตัวละครใหม่นะก็อาจจะไม่เก่งมาก แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าตัวละครนี้เข้ามาอวย Kafka หรือ Kafka อวยตัวละครนี้นะแต่ผมคิดว่าอาจจะเขาอาจจะปล่อยตัวนี้มาเพื่อเพื่อชู Kafka ก็ได้ <laughs> นั่นคือไฮซิเลนส์นั่นเองนะตัวใหม่ล่าสุดแห่งสาย DoT นะอภิมหาแปะนะเข้ามาเสริมอีกพอสองตัวนี้ combo กันปุ๊บโอ้โห Kafka ตัวนี้เก่งจนโกงเลยก็ว่าได้นะแค่ไฮซิเลนแบบบ้านๆไม่ต้องมีอาวุธประจำตัวคู่กับ Kafka เนี่ยคือเก่งมากแล้วนะต่างคนต่างแปะต่างคนต่างผลัดกันดึงอะไรเงี้ยถ้ามี Black Swan อีกตัวเป็นสาม DoT นี่โอ้โหมันมากนะฮะ หรือแม้แต่ไม่มี Black Swan เนี่ยเป็นไฮซิเลนคู่ Kafka แล้วเอาตัว sup บ้านๆเข้ามาอย่างทริปบี้หรือแม้แต่อนาคต สามจุดเจ็ด เอาไซเรนี่เข้ามาด้วยอะไรเงี้ย ก็คือเล่นได้เลยนะและไม่ว่าจะคอนเทนต์ไหนเนี่ยทีม DoT ที่มี Kafka คู่ไฮซิเลนเนี่ยตัวนี้ผ่านได้หมดนะคือทั้งไอ เอ็ม โอ ซี ทั้ง Pure Fiction หรือแม้แต่ Apocalyptic Shadow นะเพราะมันมีทั้ง damage เดี่ยว damage หมู่ Kafka เนี่ยเวลายิงปืนมันดึงเดี่ยวนะแต่เวลา ulti มันหมู่แล้วไฮซิเลนก็มี ulti หมู่เช่นกันอะไรเงี้ยก็คือไปได้หมดเลยนะ ประทับใจมากคือผมบอกเลยนะอันนี้ความในใจก่อนจบคลิปนิดนึงอันดับที่หนึ่งเนี่ยคือผมก็เปิด Kafka มาตั้งแต่แรกใช่ไหมเพราะว่าเราอวยด้วยความที่หน้าตาเราชอบตัวละครทรงนี้เนาะแล้วก็เราก็เปิด Black Swan มาด้วยแต่สองตัวเนี้ยก็คืออารมณ์เหมือนโดนดองเค็มอ่ะอยู่ประมาณปีกว่าๆนะเล่นไม่ได้เลยนะเศร้าไหมแล้วจนแบบ Kafka ได้ buff พร้อมกับที่ไฮซิเลนเข้ามาโอ้โหผมนี่แบบรู้สึกมีความสุขมากนะเหมือนตัวละครที่เราอวยอดีตกลับมาใช้ได้ทุกวันนี้ก็เอาตี้ไฮซิเลนกลับมาเล่นกับ Kafka แบบมันเลยนะฮะแม่สุดยอดจริงๆและนี่แหละก็คือห้าอันดับตัวละคร gen เก่าที่ปัจจุบันเนี่ยเก่งมากๆนั่นเองนะใครมีตัวไหนเพิ่มเติมหรือคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้มีใครมีครบห้าตัวนี้ไหมผมเนี่ยมีไม่ครบนะไม่มี Huohuo นะไม่ได้เปิดมาแต่ก็ทุกวันนี้มีไฮยาซีนก็เลยเอาตัวรอดใน meta ได้นั่นเองนะครับ โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้แล้วก็อยากดูคลิปนี้จาก Lakoi Play ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมวันนี้ lakoi Play ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย